ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ชามละ1 บาท เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้มาไหว้พระทำบุญ วัดไร่แตงทอง หรือหลายคนรู้จักในนามวัดหลวงปู่หลิว และอีกหลายวัดในประเทศนี้ ก็มักจะเรียกชื่อคณาจารย์นั้นๆแทนชื่อวัด วัดไร่แตงทองนี้ก็เช่นกัน ผมก็ชอบเรียกว่าวัดหลวงปู่หลิว อาจเป็นเพราะอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้สร้างมา แผ่บารมีให้ผู้คนได้รู้จัก บันดาลโชคลาภ เสริมสร้างบารมีให้กับผู้คนมากมายที่มาขอพร ผมไม่รู้ว่าหลายคนเข้าวัด เพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเพื่อผ่อนคลายในวันหยุด พาครอบครัวมาทำบุญ แต่การไหว้พระ ผมว่าก็ทำให้จิตใจสงบ หลายคนมาวัดนี้ ก็อาจจะขอให้ชีวิตดำเนินไปโดยไม่ติดขัด แต่การขอพรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะเราต้องยึดมั่นในความดีควบคู่กันไปด้วย ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท ส่วนตัวผมนะ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสำหรับการขอโชคลาภก็มีบ้าง ดังเช่นมนุษย์ทั่วๆไป ที่ยังตัดกิเลสไม่หมดคนหนึ่ง แต่หลักๆคือผมชอบท่องเที่ยววัด จะบอกว่าชอบทำบุญก็ไม่ใช่เสียทีเดียว อาจจะชอบความสวยงามที่แต่ละวัดได้มีการสร้างที่แตกต่างกันไป และชอบสะสมวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์ต่างๆของบ้านเราก็เป็นได้ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ชามละ1 บาท ใครจะว่าของถูกไม่มีนะครับ ยังมีครับที่นี่นครปฐม ก๋วยเตี๋ยวชามละ1 บาท เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดไร่แตงทอง เมื่อเราไปไหว้หลวงปู่หลิวมาเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันครับ คนรอเยอะมากครับ เราก็ไปรอซื้อเหมือนกัน ดูครับว่าจะได้เยอะขนาดไหน ชามละ1 บาท มีจริงๆครับ ที่นี่มีหลายราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ ชามละ1 บาท ได้เยอะขนาดไหน นี่ครับชามละ1 บาท แล้วเราก็ซื้อถ้วย35 บาทมาด้วย ได้เยอะมาก มีไข่ต้มด้วย 1 บาทก็คุ้มครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับต้มยำอร่อยมาก ชามละ1 บาท